โอเคนะครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมนะ วันนี้เราจะมาสอนทำกับดักกันในเกม Minecraft นะฮะ ก็นะครับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาทำกับดักกันนะครับผมเป็นกับดักที่บอกได้ว่าโคตรเนียนเลยครับผมเนียนมหาเนียนยังว่าได้ครับผมนะ เพราะว่าเป็นกับดักที่เนียนมากครับผมกับดักนี้ผมก็ คิดค้นขึ้นมาเองครับผมแล้วมันสามารถใช้ได้ผลจริงๆนะถ้าสมมุติ เพื่อนเพื่อนคุณมาเล่นเซิร์ฟของคุณแบบเนี้ยแล้วคุณจะแกล้งเพื่อนของตัวเองครับ เอากับดักนี้ไปใช้รับรองครับถูกใจแน่นอนครับผมเนี้ยก็คือเดี๋ยวเราจะมาทำกันเลยครับผมก็จะสร้างเป็น กับดักผมก็จะสร้างเป็นแบบ คล้ายๆแบบเป็นอะไรวะ เป็นที่แบบ คล้ายๆแบบชกมวยฮะแบบนี้ครับผมนะผมก็จะสร้างแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้ซอมบี้เข้าไปอยู่ในนั้นถ้าสมมติผมเปิดหลังคาซอมบี้มันจะโดนแดดแล้วมันจะตายนะครับผมนะโอเคนะ กับดักนี้มีชื่อว่าซอมบี้ที่หายไปนะครับผมโอเคครับ ชื่อแม่งก็สยองอยู่แล้วกับดักจะสยองขนาดไหนเราไปดูกันครับผม ครับผมจะปล่อยคน คอยดูนะผมจะปล่อยซอมบี้สัก3ตัว แล้วผมก็จะใช้น้ำยา ล่องหนใส่มันนะครับแล้วมันก็จะล่องหนนะครับเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม ตัวลูกมันทำไมไม่ล่องหนวะ เดี๋ยวแป๊บนึงฮะเดี๋ยว ตัวลูกมันไม่ล่องหนโอเคครับล่องหนแล้ว คุณลองดูครับผมจะวางคนไป2คนนะครับเนี้ยเอาละครับอะไรครับเอาละครับถูกตีครับ ดูคนคนนั้นครับกลายเป็นซอมบี้ครับ คราวนี้ครับนี่ครับถูกตี นี่นี่ครับนี่ กลายเป็นซอมบี้แล้วนะครับผม เห็นไหมครับกับดักนี้ก็ถือได้ว่าสยองกันเลยทีเดียวนะครับผมนะ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมอย่าลืมบอกวิธีทำนะครับให้ท่านผู้ชมสร้างเหมือนกับผมนะสร้างแบบเป็นที่แบบ กันแดดให้ซอมบี้นะครับแล้วก็เอาซอมบี้เข้าไปในนั้นแล้วก็จากนั้นใช้น้ำยานี้ครับ น้ำยาเขาเรียกว่าอะไรน้ำยาล่องหนฮะมันอยู่ใน นี่ครับมันอยู่ในนี้เลยครับนี่น้ำยาล่องหน หรือเปล่าวะ เนี่ยสองอันนี้ครับน้ำยาล่องหนนะครับ เนี่ย แล้วก็เอาไข่ซอมบี้แล้วก็ไข่คนนะครับผมแล้วก็เป็นว่าคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมเจอคลิปหน้าผมสวัสดีครับ